ครับ สวัสดีครับ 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 มารับเพื่อนๆครับผม สวัสดีครับผม มาแล้วครับผม สวัสดีครับ
โอ้ยเจ็บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หนูเจ็บ
สวัสดีครับ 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 มารับเพื่อนๆครับผม สวัสดีครับ
อ่า
อะไร
ใครมา ใครมา
อะไร
ใครมา
แกหนู
เขาแกล้งหนูทำไมอะลูกฮะ
มาแกล้งหนู คุณครูบอกว่าทำไมกลับเร็ววันนี้
เอ้า
วันนี้ทำไม คุณครูบอกว่าทำไมกลับเร็วอานนท์ครับอานนท์
แม่
ครับ
อานนท์ครับ
ครับ
ทำไมกลับเร็ว คุณครูถามอานนท์ครับ
ครับ
หันมาหน่อยเร็ว
ให้กันได้
หันมาหน่อย
โอ้ยหนักจังเลย
สวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ทำไมกลับเร็ววันนี้
วันนี้เกิดแล้ว
ก็จะไปส่งของใคร
ฮะ ไป
นานนท์แม่กับนานนท์
แม่กับนานนท์เหรอเอาโอเค กลับบ้านกัน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
ว้า
บ๊ายบาย
อ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเลย
โอ้ยจีบหนูดิ
โอเคครับผม จบคลิปแค่นี้ครับ สั้นๆ
กินน้ำเย็นๆนั่นไง